หยุดทำห้าสิ่งนี้แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ข้อที่หนึ่งค่ะ หยุดโทษคนอื่น ยกเว้นตัวเอง คนนู้นไม่ดี คนนี้ไม่ดี ตัวเองดีอยู่คนเดียว ข้อที่สองค่ะ หยุดใช้เวลากับคนนิสัยไม่ดี คนคิดลบ คนที่บูลลี่ว่าร้ายคนอื่น เพราะยิ่งถ้าเราใช้ชีวิตกับคนเหล่านี้ค่ะ ก็จะยิ่งดึงชีวิตของเราให้ตกต่ำ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ ความสำเร็จก็จะยิ่งห่างไกลจากตัวเรามากยิ่งขึ้น ข้อที่สามค่ะ หยุดใช้จ่ายเงินให้มากกว่าที่เราหาได้ค่ะ รายได้ต่ำ รสนิยมสูงค่ะ จ่ายมากกว่ารับ ให้เราหันกลับมาทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้ตัวเราเองรู้ค่ะว่าเรารับอะไรเข้ามาบ้างแล้วเราจ่ายอะไรออกไปบ้างค่ะ คือถ้าเราทำแบบนี้ค่ะ เราจะรู้รายรับรายจ่ายของเราอย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ หยุดปาร์ตี้มากกว่าหาเงินถ้าเป้าหมายของเราอยากประสบความสำเร็จค่ะ เราค่อยๆลดน้อยถอยลงก็ไม่เสียหาย แต่หันกลับมาโฟกัสในการสร้างเงินสร้างรายได้ก็จะทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ พาตัวเองออกจากชีวิตเดิมๆหรือออกจาก comfort zone นั่นเองค่ะ ลองกล้าที่จะก้าวไปลองสิ่งใหม่ๆ ไปเจอสิ่งใหม่ๆ เพราะไม่แน่ว่าสิ่งที่เราก้าวออกไปอาจจะเจอสิ่งดีๆทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นหรือทำให้เราพลิกชีวิตมากขึ้นนั่นเองค่ะ ไม่มีใครประสบความสำเร็จจากการทำสิ่งเดิมๆ ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ เราก็ต้องลองทำสิ่งใหม่หรือลองกล้าที่จะก้าวนั่นเองค่ะ และนี่ค่ะ ถ้าเราหยุดทำทั้งห้าสิ่งนี้ค่ะ ก็จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนั่นเองค่ะ ด้วยรักอยากส่งพลังครูนีค่ะ